สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Seven Knights Rebirth ทุกคนครับ ก็กลับมาพบกับผม Acid Aqua ครับ ในคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาว่ากันด้วยเรื่องของการฟาร์มนะ ว่าตอนนี้เนี่ยเขามีการฟาร์มอย่างไรนะครับ มีวิธีการขั้นตอนอย่างไร แล้วก็ฟาร์มแบบไหนคุ้มไม่คุ้มอย่างไรเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาพูดคุยแล้วก็อธิบายให้ฟังกันครับหากเพื่อนๆอยากเติมเงินเกมมือถือแบบถูกกว่านะครับก็นี่เลย Elastic Shop รับเติมเกมมือถือไม่ว่าจะเป็นเกม Seven Knights Rebirth เซิร์ฟเวอร์เกาหลีก็รับเติมได้นะ หรือเกมมือถืออื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็น Genshin Impact Honkai Star Rail Wuthering Waves ตรงนี้เนี่ยทางร้านให้บริการเติมถูกกว่าครับ ใครที่อยากประหยัดแล้วก็ปลอดภัยเนี่ยสามารถแวะไปใช้บริการได้เลยนะ ตัวร้านเนี่ยลงทะเบียนเป็นบริษัทถูกต้องตามกฎหมายนะ เพื่อนๆสามารถตรวจสอบได้ครับถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับเรามีลิงก์อยู่ที่ใต้ description ของคลิปนี้เลย อย่าลืมแวะไปใช้บริการเติมถูกกว่าได้ที่ Elastic Shop ทาง Facebook แล้วก็ ไลน์ แอดมีแอดด้วยนะสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการฟาร์มเกมมือถือนะครับ อย่างเช่นเกม Seven Knights Idle Adventure หรือว่าจะเป็นเกมมือถืออื่นๆ ที่ต้องการเวลาในการฟาร์มเยอะมาก แต่ว่าเพื่อนๆไม่สะดวกในการเปิดมือถือหรือว่าต้องเปิดคอมพิวเตอร์เนี่ยวันนี้เนี่ยผมขอเสนอ UgPhone ครับ UgPhone เป็นแอปพลิเคชันที่จะช่วยเพื่อนๆเนี่ยสามารถฟาร์มเกมโดยที่เราเนี่ยไม่ต้องเปิดตัวมือถือ หรือว่าไม่ต้องเปิดตัวคอมพิวเตอร์เนี่ยค้างไว้ครับ เพราะว่าตัวแอปเนี่ยจะเป็นระบบของคลาวด์ครับ เสมือนว่าเราเนี่ยไปเช่ามือถือเอาไว้กับเพื่อน แล้วก็ฝากเพื่อนเนี่ยเปิดฟาร์มเอาไว้ แม้ว่าตัวคอมของเราเนี่ยหรือว่ามือถือของเราเนี่ยจะปิดไปแล้ว ตัวเกมก็ยังจะฟาร์มอยู่นะ ถ้าเพื่อนๆเนี่ยไม่อยากเปลืองค่าเน็ตค่าไฟ หรือว่าไม่อยากให้โทรศัพท์แบตเสื่อมเนี่ย UgPhone เนี่ยก็ช่วยตอบโจทย์ตรงนี้ได้ครับ สามารถดาวน์โหลดได้เลยที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ครับ เพื่อรับส่วนลด ยี่สิบ บาทได้เลยนะ เอาล่ะ เริ่มแรกเนี่ยเราต้องปูพื้นกันนิดนึงก่อนดีกว่านะครับ สิ่งแรกเลยที่จะพูดถึงเนี่ยก็คือว่าอะไรคือเด็กแล้วกันนะ เพราะว่าผมจะใช้คำว่าเด็กเนี่ยเยอะมากคำว่าเด็กในเกมนี้เนี่ยก็คือตัวละครอะไรก็ช่างครับที่มันเลเวลไม่ถึง สามสิบ อ่ะ เช่นอย่างเงี้ย เด็ก Monster Gigi นะฮะเลเวลหนึ่งแล้วจะเห็นว่ามันมีเลเวลเก้า ยี่สิบ แล้วก็จะมี สามสิบ วิธีการง่ายๆครับ ถ้าเกิดเราเอาเลเวลหนึ่งเนี่ยไปเก็บเลเวลเรื่อยๆ จนเลเวลสามสิบปุ๊บเนี่ยมันจะได้ ruby กลับมา ครั้งละ ยี่สิบ ruby ครับ ยิ่งเรามีตัวละครเวลหนึ่งเยอะแค่ไหนก็จะเปลี่ยนเป็น ruby ได้มากขึ้นเท่านั้น สามารถเก็บเลเวลตัวละครที่ซ้ำได้นะครับ หมายถึงว่าถ้าเราทำ อี วาน ไปแล้ว สามสิบ แล้ว แล้วก็ อี วาน อีกตัวหนึ่งมาเก็บต่อได้ อันนี้คือวิธีการฟาร์มเพชรนะครับของเกมเกมนี้นั่นเอง โดยเราจะเอาตัวละครนะครับไปลงผจญภัยนะ แล้วเราจะจ่ายทรัพยากรที่เป็นกุญแจ เอากุญแจไปใช้ลงด่าน มอนสเตอร์ที่ฟาร์มจะตายหรือไม่ตายก็ได้ อี เอ็กซ์ พี เท่ากันนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องสนใจ พอลงด่านเสร็จเลเวลเพิ่มเลเวลเพิ่ม พอเลเวลสามสิบ จะได้ ruby มา เรารับ ruby เสร็จปุ๊บเนี่ยเอา ruby ไปซื้อกุญแจ แล้วเอากุญแจกลับมาวน loop ฟาร์มใหม่ ตราบใดที่เรายังมีเด็กเหลืออยู่ใน ไอ ดี เราสามารถวนฟาร์มไปได้เรื่อยๆครับอ่ะทีนี้มันไม่ถึงขั้น infinity นะ เพราะว่ามันจะมี สอง อย่างครับ อย่างแรกเลยก็คือกุญแจหมด อย่างที่ สอง คือเด็กหมด มันจะมี สอง ส่วน ถ้าเป็นสายเติมที่เติมรายเดือน แล้วก็มีเติมแพ็กอื่นบ้างเรื่อยๆนะฮะทุกคน แบบเติมกาชาบ้างอะไรบ้างเนี่ย กลุ่มนี้เนี่ยถ้าเกิดฟาร์มแบบกลางๆเนี่ยเด็กจะไม่มีวันหมดแล้วในปัจจุบันนะครับ เด็กจะพอเลย ส่วนถ้าเป็นสายเติมน้อยมากๆ หรือว่าสายฟรีเนี่ยมันอาจจะมีช็อตบ้างเป็นบางช่วงนะ ถ้าเกิดคุณฟาร์มแบบเยอะจนเกินไปอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะมีบ้างอ่ะทีนี้เดี๋ยวผมขอแวะนิดนึงแล้วกัน เมื่อกี้พูดถึงคำว่ากุญแจ กุญแจเนี่ยก็คือ energy ในการเล่นเกมนี้ของเกมอื่นๆนั่นเองนะ ตัวกุญแจเนี่ยจะมี สอง แบบครับ คือเป็นกุญแจตรงๆแบบนี้มันจะ refresh เรื่อยๆ ตามเวลาที่กำหนดเนาะ แล้วก็จะมีอีกอย่างหนึ่งครับก็คือกล่องกุญแจ กล่องกุญแจนี่แหละสำคัญครับ เพราะว่าเราจะซื้อมาใช้ โดยกล่องกุญแจเนี่ยถ้าเราเก็บเป็นกล่องทิ้งไว้เนี่ยมันจะอยู่ใน ไอ ดี ได้ไม่มีวันหมดอายุนะ แล้วก็ไม่ควรกดใช้ด้วย คือหมายถึงว่าให้ดองเป็นกล่องเอาไว้ แล้วให้กุญแจน่ะมันไม่เต็ม max ครับ มันจะได้มีเวลาเติมกุญแจเนี่ยเพิ่มขึ้นได้เรื่อยๆ ถ้าเกิดคุณกดกุญแจออกมาเนี่ยมันจะเสียตรงนี้ไป ทีนี้เพื่อให้เห็นภาพนะครับ เราพาไปฟาร์มกันเลยดีกว่านะ วิธีการฟาร์มนะครับ จะมีปุ่มบนมุมขวาตรงนี้นะ ฟาร์ม ruby กดเข้าไปเลยครับ แล้วก็ตรงนี้อธิบายเรื่องด่านนิดนึง ตัวเกมเนี่ยจะมีด่านทั่วไปนะครับ หรือที่เราเรียกกันว่า map ปกติอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็ฝันร้ายหรือว่า nightmare ตรงนี้อธิบายง่ายมาก เกมนี้ออกแบบมาค่อนข้างดี ด่านที่สูงที่สุดคือด่านที่ดีที่สุดที่เราจะไปฟาร์มครับ แค่นั้นแหละคิดง่ายๆ แต่ว่าเอาจุดคุ้มแล้วกัน จุดคุ้มของเกมนี้นะครับ ที่เราจะคุยกันเนี่ย ก็คือตั้งแต่แผนที่ สิบสี่ขีดหนึ่ง ระดับทั่วไปเป็นต้นไปครับ คือจุดคุ้มที่จะฟาร์มที่เราจะมาซีเรียสเรื่องกุญจงกุญแจว่าจะฟาร์มแบบไหนคุ้มไม่คุ้มอะไรแบบนี้นะ ส่วนก่อนหน้านั้นครับ เอ่อ ไม่ต้องคิดอะไรมาก มันก็คือการเล่น สองสาม วันแรกนะครับ เล่นๆไปเถอะ ฟาร์มก็นิดๆหน่อยๆ ไม่ต้องไปสนใจ ไม่ต้องไปซีเรียสเรื่องขาดทุนกำไรอะไรมากมายนะ มาสนใจจริงๆจังๆเนี่ยคือหลังจาก map สิบสี่ เป็นต้นไปครับ โดยหลังจาก map สิบสี่ ทั่วไปเนี่ยเป็นต้นไปหรือ map สิบสี่ เนี่ยพอเราจบแล้วเนี่ยมันจะกระโดดเข้ามาฝันร้ายได้ครับ ซึ่งฝันร้าย หนึ่งขีดหนึ่ง กับ map สิบสี่ เป็นต้นไปเนี่ยมันจะได้ อี เอ็กซ์ พี ที่เท่ากันหมดแล้วนะ ส่วนต่างคือเรื่องของทรัพยากรอื่นเช่นทองหรือว่าเครื่องประดับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะแนะนำกันว่าพอเราเปิดฝันร้ายปุ๊บเราจะกระโดดมาฝันร้ายเลย แต่ฝันร้ายเนี่ย status มันจะสูงขึ้นเยอะมาก ตอนช่วงอาทิตย์แรกๆเนี่ยมันจะยังเป็นเรื่องที่ยากอยู่ครับ เราต้องทำตัวละครทำของขึ้นมาประมาณหนึ่งก่อนถึงจะเริ่มฟาร์มฝันร้ายได้ พอเราฟาร์มฝันร้ายได้ปุ๊บเนี่ยเราจะอยู่ฝันร้ายยาวๆเลยครับ ขี้หมูขี้หมาให้ตั้งเป้าหมายไว้เลยนะว่า หนึ่งขีดหนึ่ง ฝันร้ายคือจุดเริ่มต้นของเกมเกมนี้ เพิ่มเติมนิดนึงด่านฝันร้ายเนี่ย หนึ่งขีดหนึ่ง เนี่ยจะเริ่ม drop เครื่องประดับทุกอย่างเลยนะครับที่อยู่ในเกมนะ แต่ว่ามันจะ cap เอาไว้ที่แค่สูงสุดคือ สี่ ดาว แล้วก็พอมาเป็น map หกขีดหนึ่งเนี่ยเครื่องประดับเนี่ยจะเพิ่มเป็นมีโอกาสออก ห้า ดาว ไม่ได้การันตีนะ มีโอกาสออก สี่ กับ ห้า ดาว แล้วก็พอเป็น map สิบเอ็ด จะเป็นเครื่องประดับ สี่ถึงหก ดาวครับ รวมถึงประดับทองด้วยนะ แล้วก็ต่อไปก็จะเหมือนกันหมดครับ ด่านที่สูงที่สุดเนี่ยก็คือจะเป็นด่านที่ได้ทองเยอะขึ้นที่แตกต่างกันนะนะ อาจจะมีโอกาสออก rate เครื่องประดับมากขึ้นหรือเปล่า อันนี้ตอบไม่ได้เพราะว่าไม่เห็นตัวเลขชัดเจนอะเนาะ แต่เป็นว่าต่อมันเพิ่มเนี่ยมันก็เพิ่มไม่ได้มากหรอก ถ้าฟาร์มไหวควรฟาร์มด่านสูงสุดที่ฟาร์มได้ อ่ะผมพาไป map สิบห้า เลยแล้วกัน สมมติว่าตัวอย่างการฟาร์มเนี่ยนะครับ กดเข้ามาหน้านี้จะมีการ setting อยู่ ตัวตั้งค่าเดิมๆเนี่ยแทบไม่ต้องเปลี่ยนอะไรเลย แต่ว่าผมเพิ่มเติมให้นิดนึงนะครับ ก็คือตรงนี้ default เนี่ยจะตั้งค่ามาติ๊กถูกให้ แต่สำหรับคนที่เริ่มเข้าใจระบบแล้ว แล้วก็เริ่มเล่นเป็นแล้วเนี่ย เวลาคุณไปฟาร์มเนี่ยมันจะมีโอกาสแพ้ครับในช่วงแรกๆ มันจะไม่ win rate ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณจะให้มันฟาร์มต่อเนี่ยให้กดตรงนี้ออกนะ แล้วมันจะฟาร์มไปเรื่อยๆครับ อาจจะแพ้บ้างเล็กน้อยก็ช่างมัน ที่เหลือเนี่ยแทบไม่ต้องตั้งอะไรเลยครับ ตรงนี้สามารถรูดมาสุดได้เลยนะเนี่ยกดสุดได้เลย มันจะฟาร์มได้สูงสุด สี่ร้อย รอบ ก็ต่อเมื่อคุณเติมรายเดือนเนาะ เดี๋ยวไปอธิบายแพ็กรายเดือนอีกทีนึง เปลี่ยนตัวอัตโนมัติ ตรงนี้เราจะมาจัดทีมก่อน อ่ะผมกดด้านข้างนะครับ ออกมา ทีมฟาร์มรูบี้ครับ ฝันร้ายจะใช้ สอง ทีม ตัวยอดฮิตยอดนิยมจะเป็นยอนฮีกับแทโอนะ จริงๆมันมีตัวอื่นฟาร์มได้ด้วยแหละ แต่ผมขอละไว้แล้วกัน เพราะว่ามันจะยากกว่า ตัวข้างหน้าอะไรก็ได้ไม่ต้องสนใจ ไม่ต้องใส่ก็ได้ครับ เดี๋ยวปล่อยให้ระบบมาใส่เองก็ได้ แล้วก็สัตว์เลี้ยงในช่วงต้นเกมเนี่ยเพื่อนๆยังไม่ต้องใช้สัตว์เลี้ยงฟาร์มก็ได้นะครับ เอาเน้นฟาร์มไหวก่อน ไปสัตว์เลี้ยงที่เป็นสาย crit rate crit damage โจมตีอะไรก็ได้ เอาแรงๆ ให้มันฟาร์มได้พอ เรานะครับจะ setting การเปลี่ยนอัตโนมัติเนี่ยตามนี้เลย แล้วก็ให้เราติ๊กแบบนี้นะครับ ก็คือปล่อยตัว damage ของเราเนี่ยทิ้งไว้ แล้วก็อีก สี่ ช่องเนี่ยให้เปลี่ยนออกไปเรื่อยๆ อันดับ skill ครับก็ไม่มีอะไรมากครับ ยกเลิกให้หมดแล้วก็กด หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง จบ ที่เหลืออันนี้ไม่ต้องไปยุ่งกับมันครับ ส่วนอุปกรณ์อันนี้ช่วงแรกไม่ต้องไปทำอะไรมันนะ เอาออกไปเลยครับ เดี๋ยวพอคุณเล่นเป็นเรื่อยๆแล้วเนี่ย คุณค่อยมาสนใจเรื่องนี้ที่หลัง เกมจะเอาเด็กนะครับที่มีอยู่ในกระเป๋าเนี่ยมาให้ใส่เข้ามาให้ทีมเอง แล้วก็พอมันฟาร์มถึงเลเวลสามสิบเสร็จแล้วเนี่ย มันก็จะถอดออกเองแล้วก็เปลี่ยนตัวเองโดยอัตโนมัตินะ เราไม่ต้องทำอะไรเลยครับ แค่นี้แหละ วันๆถ้าเกิดใครไม่ว่างเนี่ยก็คือเข้ามาโยนแจฟาร์มโยนแจฟาร์มแล้วก็ปิดเกมก็ได้นะ เออ ถ้าเกิดใครไม่ว่างเนาะ แล้วก็ระหว่างฟาร์มเนี่ยเราสามารถย่อหน้าจอได้หรือว่าปิดเกมทิ้งไปเลยก็ได้นะ มันสามารถแบบว่าปิดจอเกมฟาร์มได้นะครับ อีกห้องหนึ่งก็จะเป็นห้องของแทโอแล้วกัน แต่ว่าห้องแทโอเนี่ยจะช้าหน่อยครับ เพราะว่าผมต้องรอให้แทโอมันตายนะ เนื่องจากว่าผมอะยังไม่สามารถปาดสอง skill แล้ว monster ตายได้ ก็ต้องรอนิดนึง เนี่ยมันจะยังไม่ถึงครึ่งหลอดเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยปาดอีกรอบนึงเนี่ยมันจะเหลือหนึ่งในสามอะนะ แล้วเราก็จะรอแทโอตายครับ ปาดปึ้ม โอเค เนี่ยมันจะเหลือประมาณอย่างเงี้ย เราก็ต้องรอให้เพื่อนเราตาย ถ้าเกิดรอบไหนเนี่ยมันดันเอาเด็กที่ตายยากเข้ามานะ โอ้โห ฟาร์มอย่างนานเลย แต่มันก็ไม่ต้องสนใจมากก็ได้ครับ เรื่องฟาร์มนานนะ มันอาจจะดูหงุดหงิดนิดนึงอะ แต่ว่า ในวันหนึ่งเนี่ย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ย ถ้าเกิดเป็นสายฟรีหรือสายเติมกลางๆ หรือสายเติมน้อยเนี่ย มันใช้เวลาฟาร์มไม่ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอยู่แล้วครับ เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องกังวลว่า เฮ้ย พี่ผมจะเคลียร์กุญแจไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ถ้าเป็นสายเปย์หนักๆเลยเนี่ยที่เขาฟาร์มเร็วมากๆเนี่ยหรือว่าตัวโหดมากๆกุญแจแบบ Infinity ดอกหรือเปล่าเนี่ยไม่แน่ใจ
ข้าจะสยบความเจ้าสัมผัส ถึงความห่างชั้น
ตรงนี้เนี่ยก็จะแคร์เรื่องความเร็วในการฟาร์มเพิ่มเติมนะ อ่ะ เลเวลเพิ่มอะไรแบบนี้เป็นต้น ผมย่อจอให้ดูแล้วกัน แบบนี้เกมก็จะฟาร์มอยู่อย่างนี้แหละครับ เราก็รอรับ ruby แล้วก็พอมันครบ สี่ร้อย รอบเนี่ย เราก็เข้ามาเปลี่ยน เปลี่ยนรอบใหม่ ส่วนต่างก็คือสายฟรีกับสายเติมรายเดือนนะครับ มันจะมีจำนวนรอบตรงนี้ไม่เท่ากัน สายฟรีมีจำนวนรอบน้อยเนี่ย มันเล่นไม่ได้ไหม เล่นได้ครับ แค่คุณต้องเข้าเกมบ่อยกว่า เพื่อเข้ามาเปลี่ยนรอบโยนกุญแจเพิ่มเติม เพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะค่อนข้างแนะนำนะครับสำหรับเกมนี้ถ้าใครจะเล่นเนี่ย
มีของสวยๆเหมือนฉันเยอะแยะเลยค่ะ
จะเชียร์เลยว่าควรเติมรายเดือนครับ ไม่ว่าจะเป็นสายฟรีหรืออะไรก็ช่างอ่ะ ถ้าเป็นไปได้นะ ถ้าเกิดคุณสะดวกนะครับ ก็ควรเติมรายเดือนนะ โดยรายเดือนเนี่ยจะมี สาม อย่างครับ เติมหมดเลย ดีหมดทุกอัน อธิบายเพิ่มเติมให้ พรของเอเลนานะครับ พรของเอเลนาเนี่ย มันจะสามารถซื้อได้ สอง ครั้งเป็นพิเศษ ครั้งแรกเนี่ยราคา หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาท แบบยังไม่ผ่านร้านนะ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาท ครั้งที่สองเนี่ย ถ้าซื้อภายในเวลาที่ยังไม่หมดนะ มันจะราคาประมาณ สามร้อยสี่สิบเก้า บาท กดซื้อครั้งที่สองปุ๊บจะกลายเป็นถาวรเลย นั่นหมายความว่าเดือนแรกเนี่ยซื้อพรเอเลนาสองรอบ แล้วอีกสองอันก็ซื้อรายเดือนแค่นั้น พอหลังจากเดือนแรกผ่านไปแล้วเดือนที่สองเนี่ยจะเหลือแค่เติมรายวันกับเอ่อ ruby รายวันแค่สองอย่างนี้เท่านั้น เพราะว่ามันส่งผลต่อ ruby รายวันเนี่ยเกือบทั้งหมดเลยนะ ตัวพรเอเลนาเนี่ยเขาจะเพิ่มจำนวนครั้งให้ สามร้อย ครั้งครับ ก็คือไอ้จำนวนครั้งตรงนี้แหละ หนึ่งร้อยเป็น สี่ร้อย โดยตอนเริ่มเกมหรือเพื่อนๆจะยังไม่มี หนึ่งร้อย นะ แล้ว หนึ่งร้อย เนี่ยมันจะมาจากการปลดล็อกเลเวลเรื่อยๆครับ มันจะมีแบบมี buff ให้อย่างเงี้ยตามเลเวลที่เราเล่นมาเรื่อยๆนะ ค่อยๆขยาย ถ้าเพื่อนๆเติมพรของเอเลนาปุ๊บมันจะดีขึ้นมาเลย สามร้อย รอบ
อย่างเลยค่ะ
ส่วนที่เหลือเนี่ยจะเป็นเรื่องของการได้ทองเพิ่มก็ดีกว่าไม่มี ส่วนอันบนครับ อันบนเนี่ยลดเวลาในการรับกุญแจ หกสิบ วิ อันนี้มีผลเยอะมากครับ เพราะว่าให้นึกภาพว่ากุญแจของเราเนี่ยมันจะ refresh เรื่อยๆถูกไหมฮะทุกคนนี่เวลาเติมใช่ไหม มันจะเติมได้เร็วขึ้นอีก พอมันเติมได้เร็วขึ้นนั่นหมายความว่าในหนึ่งวันคุณจะมีกุญแจมากขึ้นครับมีกุญแจมากขึ้นก็ฟาร์มได้เยอะขึ้นเพชรก็เยอะขึ้นด้วยนั่นแหละ
มีของสวยๆเหมือนฉันเยอะแยะเลยค่ะ
มันไม่ได้มีแค่กุญแจที่ให้ตรงนี้นะ ไออันเนี้ยก็สำคัญครับ อันด้านล่างเนี่ยจะเพิ่ม อี เอ็กซ์ พี ในการฟาร์มของเราได้ อันนี้สำคัญมากเพราะว่าจำนวนรอบที่ใช้กุญแจในการฟาร์มของคุณน่ะมันจะลดลงหนึ่งรอบ หากเทียบกับคนที่ไม่ได้ซื้อแพ็คนี้ เท่ากับว่าคุณจะมีกุญแจเหลือมากขึ้น ก็ไปฟาร์มเพชรก็จะได้เพชรมากขึ้นด้วยโดยปริยาย สรุปคือทั้งสองแพ็คนี้ได้กุญแจแล้วก็ได้เพชรเยอะขึ้นทั้งคู่ เพราะฉะนั้นเป็นไปได้เติม <laughs> แต่ถ้าเกิดพี่ผมยังหารายได้ไม่ได้เป็นสายฟรีแบบฟรีๆเลยอ่ะเล่นเกมนี้ได้ไหมได้นะไม่มีปัญหาครับ โอเค เรามาคุยกันที่ตรงนี้เลยแล้วกันนะครับ อันนี้เป็นตารางของคุณโรลิคอนจูเนียร์นะฮะเขาเป็นคนทำตารางให้ผมขอยกมาคุยเลยแล้วกัน เออสรุปอีกรอบหนึ่งให้สั้นๆก็คือมือใหม่เนี่ยสามารถซื้อตั้งแต่ แปดสิบ ไปได้เลยนะ เพราะว่ามันจะไม่ขาดทุนแน่นอนครับ เพียงแต่ว่าช่วงแรกเนี่ยกำไรจากกล่อง แปดสิบ เนี่ยมันน้อยครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดคุณไม่ได้รีบมากเนี่ยคุณเล่นกล่อง ห้าสิบ ก่อนก็ได้ จนกว่าจะมาถึงแบบ สิบสี่ ที่ไม่ได้กำไรค่อนข้างเยอะแล้ว ค่อยเริ่มฟาร์ม แปดสิบ ก็ได้ครับ หรือคุณจะซื้อ แปดสิบ ไปเลยก็ได้นะ อันนี้ไม่ผิดครับ ที่เหลือเนี่ยคือ แปดสิบ ยาวๆได้ หรือว่าเพิ่มเป็น หนึ่งร้อย ก็ได้ ลองมาอธิบายตารางเพิ่มเติมนะครับ เพื่อเป็นการอ้างอิงที่ไม่ได้มโนขึ้นมามั่วๆ <laughs> แต่ว่าจริงๆเนี่ยมันผ่านการพิสูจน์จากการเล่นจริงมาเกินร้อยวันแล้วครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเชื่อถือได้นะ อันดับแรกเลยผมแยกเป็นสายฟรีกับสายรายเดือนให้ครับ สายฟรีเนี่ยมาถึงฝันร้ายเนี่ยสีม่วงนะ ใช้รอบฟาร์มเนี่ยสิบเอ็ด รอบ เวลาเราซื้อกล่อง ruby ห้าสิบเนี่ยจะได้กำไรมา หนึ่งพันหกร้อยสิบเจ็ด เพชรครับ แต่พอเอาไปซื้อกล่อง ruby แปดสิบ เพิ่มกำไรจะลดลงเหลือ หนึ่งพันสองร้อย ถ้าคุณสังเกตดูในแถวนี้นะครับ ไม่ว่าคุณจะฟาร์มแบบไหนก็ช่างเนี่ย ณ ปัจจุบันเนี่ยกล่อง แปดสิบ เนี่ยไม่มีขาดทุนแล้ว ต่อให้เป็นสายฟรีก็ตาม เพราะว่าตัว dev เนี่ยเขา balance อี เอ็กซ์ พี ในการฟาร์มเนี่ยมาใหม่หมดแล้วเรียบร้อยนะ ซื้อได้เลยกล่อง แปดสิบ ไม่มีแล้วนะ ขั้นต่ำ ห้าสิบ นะ ขั้นต่ำคือ แปดสิบ นะครับ แต่ว่าคุณจะเห็นว่าตอนแบบแรกๆเนี่ยกำไรมันน้อยมากๆ เพราะฉะนั้นคุณอาจจะยังไม่ต้องรีบซื้อ แปดสิบ ก็ได้ ตรงนี้ต่างกันประมาณ หนึ่งพัน ก็คือ สิบ โร คุณอาจจะเลือกเล่นวันแรกๆเนี่ยซื้อแค่ ห้าสิบ พอ แล้วก็เอาส่วนต่างเนี่ยไปเปิดกาชา สิบ โรก็ได้ครับ จะได้การันตีไวๆหน่อยเนาะ แล้วพอมาถึงแบบ สิบสี่ ปุ๊บเนี่ย มันจะฟาร์มได้วันละ สิบ โรเหมือนกัน อ่ะถ้าคิดง่ายๆนะ ตัวเลขใกล้ๆกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยพอแบบ สิบสี่ ปุ๊บคุณค่อยฟาร์ม แปดสิบ ก็ได้ครับ ช่วงแรกก็ฟาร์มแค่ ห้าสิบ ก็ได้ จะได้เอากำไรเยอะๆไปหมุนกาชาก่อน ทีนี้จะเห็นว่าถ้าเกิดสายฟรีซื้อกล่อง หนึ่งร้อย เนี่ยติดลบเลย ไอ้ติดลบเนี่ยจริงๆแล้วมันติดลบจากการซื้อกล่องนะ นับแค่กล่อง ห้าสิบ กล่อง แปดสิบ แล้วก็กล่อง ร้อย มันจะติดลบครับ แต่ถ้าเกิดคุณเอาไปเฉลี่ยกับทรัพยากรอื่นๆ จากกุญแจรีรายวันหรือว่าคอนเทนต์ต่างๆเนี่ยเพชรรายวันคุณน่ะจะยังไม่ติดลบหรอกนะครับ มันจะไม่ได้ขาดทุน แต่ว่าด้วยความที่สายฟรีเนี่ยจะมีรายได้จากส่วนอื่นเนี่ยไม่ได้เยอะเท่าสายเติมอยู่แล้ว ผมก็จะไม่เชียร์นะ ส่วนสายรายเดือนครับ ก็จะเหมือนกันครับ สายรายเดือนเนี่ยก็ไม่มีอะไรมากครับ กำไรเยอะกว่า สายฟรีฟาร์มได้ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบสี่ สายรายเดือนทั้ง สาม แพ็คนะครับ ได้ สองพันสามร้อยแปดสิบเก้า ต่อวันนะ อันนี้คือต่อวันนะครับ นี่คือส่วนต่างประมาณเกือบเกือบหนึ่ง เกือบเกือบเท่าตัวแหละ เอาง่ายๆนะ สายรายเดือน แล้วก็สายรายเดือนเนี่ยสามารถซื้อกล่อง หนึ่งร้อย ได้ เป็นกำไรเหมือนกัน แต่กำไรจะลดลง พันหนึ่ง สังเกตดูนี่ สองพันสามร้อย จะเหลือเป็น หนึ่งพันสามร้อย นะครับ ก็คือกำไรจะลดลง พันหนึ่ง แลกกับทรัพยากรอย่างอื่นจากการฟาร์มได้ ตรงนี้เดี๋ยวเราไปเปรียบเทียบเพิ่มเติมอีกทีหนึ่ง สรุปนะครับ สายฟรีเนี่ยถ้าเกิดคุณจบ Arena เบ็ดเสร็จ Arena เบ็ดเสร็จ คุณจำคำนี้ดีๆนะ สงครามเบ็ดเสร็จ ไม่ใช่ Arena ปกตินะ Arena ปกติไม่ได้ ruby นะครับ ผมบอกก่อน เพราะฉะนั้นเกมนี้เนี่ยอย่าติด trap Arena ปกติ เกมนี้ของจริงอยู่ที่เบ็ดเสร็จครับ ถ้าเกิดคุณอยากได้เพชรเยอะ คุณต้องโฟกัสที่การเล่นเบ็ดเสร็จครับผม ฟรีนะครับ แรงไม่สูงมาก ได้ประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพัน ต่อ patch หนึ่ง patch คือ สอง สัปดาห์นะ หนึ่งหมื่นแปดพัน ก็คือ หนึ่งร้อยแปดสิบ โล ตีง่าย การันตีตัวทองตัวหนึ่งอ่ะ สองร้อย โล บวกลบคูณหารเพิ่มเติมนิดหน่อยแถมๆให้เป็น สองร้อย roll พอดี นี่คือ หนึ่ง patch ที่คุณฟาร์มได้ครับ ซี ศูนย์ ทุกตู้ได้สายฟรี ซี ศูนย์ ทุกตู้ ไม่ต้องเติมเพิ่มเลยแม้แต่บาทเดียว สะสมตัวละครได้ครบทุกตัวครับ แต่ถ้าเกิดคุณจะปลดล็อก ซี หนึ่ง ซี สอง คุณก็อาจจะต้องบริหารนิดนึง อาจจะต้องมีข้ามบ้างอะไรบ้างนะ ตัวสายเติมรายเดือนครับ จะค่อนข้างอู้ฟู่นะ คุณดูตัวเลขดีๆ จาก หมื่นแปดพัน มาเป็น สามหมื่นหกพัน เนี่ยก็คือเท่าตัวนะ ว่าง่ายๆ โดยทั่วไปเนี่ยจะจบประมาณตรงนี้ สามหมื่นเจ็ดพัน สามหมื่นเจ็ดพัน ก็ สามร้อยเจ็ดสิบ roll เกือบ สามร้อยแปดสิบ roll ก็คือตีกลมๆเป็น สี่ร้อย roll สองการันตี สองการันตีเนี่ยโอกาส ซี สอง สูงมาก ถ้าคุณเติมรายเดือนเนี่ย ถ้าคุณไม่ซวยนะ คุณเปิด ซี สอง ในทุกตัว ที่เป็นตัวใหม่นะ ตัวใหม่เข้ามาปุ๊บเปิด ซี สอง เปิด ซี สอง เปิด ซี สอง ได้ตลอดเลย ถ้าคุณดวงดีคุณก็มีสต็อกเก็บไว้อีกสำรอง เผื่อตู้ไหนซวยก็เอามาถัวเฉลี่ยกัน เท่ากับว่าสายรายเดือนเนี่ยสบาย แต่ว่าอันนี้คือรายได้จากการฟาร์มแค่กล่อง แปดสิบ กับ ห้าสิบ นะ ไม่นับกล่อง หนึ่งร้อย นะครับ เพราะถ้าเกิดนับกล่อง หนึ่งร้อย เนี่ย รูบี้จะหายไปอีกเยอะพอสมควรเลย เดี๋ยวเราไปคุยกัน ด้านขวานะครับ เป็นราคาแพ็กเกจนะครับ ก็เอ่อตัวที่เป็นรายเดือนเนี่ยที่เราต้องเติมทุกเดือนเลยนะ ก็จะมี สองสี่เก้า กับ หนึ่งสี่เก้า ส่วนด้านล่างเนี่ยพรเอเลนาที่ผมบอกไปว่าซื้อถาวรได้เนี่ยครั้งแรกไม่ไม่มั่นใจตัวเลขเป๊ะๆนะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ครั้งที่สอง สามร้อยสี่สิบเก้า เดือนแรกเติม สี่ แพ็ค เดือนต่อไปเติมแค่ สอง แพ็คครับ อันนี้คือรายเดือนของเกมนี้นะ ส่วนด้านล่างครับจะเป็นรายละเอียดเพิ่มเติมทั้งหมดที่ใช้ในการคำนวณตารางนี้ออกมานะครับ ไม่ว่าจะเป็น อี เอ็กซ์ พี ต่อรอบเท่าไหร่ ซื้อกุญแจหาจากไหนได้บ้าง เวลาเนี่ยเท่าไหร่สายฟรีเนี่ยได้ สี่ร้อยแปดสิบ ต่อวัน ส่วนสายรายเดือนเนี่ยได้ เจ็ดร้อยยี่สิบ ครับ อันนี้คือการเติมแพ็คที่เป็นแพ็คเอ่ออันเนี้ยลดเวลากุญแจ หกสิบ วิเนี่ย เนี่ยส่วนต่างครับกุญแจ ประมาณนี้เลย เช็คชื่อกิลด์ชิงปราสาท ห้าแสน แต้มอ่ะอะไรพวกนี้เนี่ยเป็นรายละเอียดปลีกย่อยทั้งหมดที่เราเล่นไม่นับที่เกมแจกเพิ่มหรือว่าที่สุ่มกุญแจได้เพิ่ม ผมไม่ลงลึกมากครับ เพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยมาเป็นเรื่องที่เราพิสูจน์กันมาแล้ว สาม เดือนนะฮะ เรามาสรุปอีกเรื่องนึงดีกว่านะครับ เรื่องของสายเติมแล้วกัน ก็คือสายเติมรายเดือนครับ ระหว่างกล่องกุญแจ แปดสิบ กับกล่องกุญแจ หนึ่งร้อย ผมอธิบายก่อนว่าคุ้มทั้งคู่ อันนี้สรุปให้เลย ดีทั้งคู่ แต่คุณเหมาะกับแบบไหน ผมจะมาชี้แจงให้ ส่วนตัวผมเนี่ยผมฟาร์ม แปดสิบ นะ บอกก่อน ส่วนดีของ แปดสิบ นะครับ เอาฝั่ง แปดสิบ ข้อดีก่อนแล้วกันนะ รูบี้จะได้เยอะกว่าวันละ หนึ่งพัน รูบี้ หนึ่งพัน รูบี้ หนึ่ง patch เท่ากับ สิบสี่ วัน ก็คือ หนึ่งร้อยสี่สิบ roll หรือ หนึ่งหมื่นสี่พัน รูบี้ครับ อันนี้คือส่วนต่างระหว่าง แปดสิบ กับ หนึ่งร้อย ตรงนี้ส่งผลกระทบอะไรบ้าง กาชาปองเต็มๆ การเปิดกาชาเนี่ย ถ้าคุณเล่นแค่กล่อง แปดสิบ เนี่ย คุณจะเปิด ซี สอง ได้เกือบตลอดเลย เพราะว่าเราได้ฟาร์มได้เกือบ สี่ร้อย roll เนาะ ต่อ patch หนึ่ง มันจะลง ซี สอง ได้แทบทุกตู้เลยครับ ค่อนข้างแนะนำนะ เพราะว่าการมีตัวละครเยอะเนี่ย คุณจะเข้าถึงคอนเทนต์ทั้งหมดในเกมได้ แต่ถ้าเกิดคุณไม่ได้เล่นแบบว่าแข่งขันขนาดนั้นไม่ได้ต้องการเล่นทุกคอนเทนต์น่ะ เอ่อ Guild War ไม่ได้เล่นอะไรอย่างเงี้ยชิงปราสาทไม่ได้เล่นอะไรอย่างเงี้ยคุณก็อาจจะไปเน้นการทำให้ทีมเดียวของคุณน่ะแข็งแกร่งมากขึ้นได้โดยการมาสแปมกล่องหนึ่งร้อยก็ได้นะเดี๋ยวอธิบายเพิ่มส่วนกล่องหนึ่งร้อยเนี่ยจะเปิดตัวละครยากครับเพราะว่ากาชาหายหนึ่งร้อยสี่สิบโรก็อาจจะต้องเปิดบ้างข้ามบ้างก็คือทำแค่ทีมหลักทีมเดียวอะไรอย่างเงี้ยอาจจะไม่สามารถแบบเปิดทุกตัวที่มันดูดีได้การจะแบ่งเพชรไปเปิดตู้ถาวรตู้สัตว์เลี้ยงหรือว่าไปซื้อ costume เนี่ยมันก็จะยากขึ้นด้วยเพราะว่าเพชรเรามีน้อยเนาะต่อแพ็คตรงนี้ถ้าใครเป็นสายเติมที่สมมุติว่าเราฟาร์มหนึ่งร้อยแต่ว่าเวลามีตัวละครที่เราอยากได้มาเนี่ยเราสามารถเติมซ่อมได้นิดหน่อยถ้าเป็นกลุ่มเนี้ยสามารถฟาร์มหนึ่งร้อยได้เลยครับคือเติมซ่อมนิดๆหน่อยๆได้แต่ถ้าเกิดคุณไม่อยากเติมซ่อมเลยเนี่ยก็ทางแปดสิบจะคล่องกว่าเวลาคุณเปิด ซี สอง ออกเร็วแล้วเพชรเหลือสมมตินะเพชรเหลือไม่ได้อยากซื้อ costume อ่ะ แต่เพชรเหลือแบ่งไปเปิดตู้ถาวรได้ตัวตู้ถาวรเก่งเยอะมากนะครับต้องบอกว่าเก่งเกือบทุกตัวเลยดีกว่าแล้วก็หรือไปสุ่มสัตว์เลี้ยงได้รายทางได้ส่วนมากคนที่ฟาร์มกล่องหนึ่งร้อยเนี่ยเขาจะไม่มีปัญหาเรื่องของการเปิดตู้สัตว์เลี้ยงครับเพราะว่าเขาเติมเติมแยกเขาจะเติมแยกต่างหากมาทำให้เขาสามารถไปแบ่งเปิดสัตว์เลี้ยงหรือว่าเปิดตู้ถาวรได้โดยไม่เดือดร้อนกับการฟาร์มอันนี้จะเป็นสายเติมซะมากกว่านะที่แบบเติมเยอะหน่อยฝั่งหนึ่งร้อย หรือสายเติมที่ก็เยอะแหละแต่ว่าไม่อยากเติมเยอะไปมากกว่านี้แล้วแล้วก็อยากได้ตัวละครเยอะมากก็จะเป็นฝั่งแปดสิบส่วนข้อเสียของฝั่งแปดสิบนะครับเรามาดูกันอันดับแรกเลยแน่นอนว่ากล่องน้อยเวลาฟาร์มเนี่ยจำนวนรอบมันน้อยกว่ากล่องแจซื้อได้ห้าสิบกล่องกล่องแปดสิบซื้อได้ห้าสิบกล่อง มันคิดเป็นเท่าตัวของกล่องแปดสิบเลยนะแหวนมีโอกาสได้ลุ้นระหว่างทางเยอะกว่าการันตีแหวนนะครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน รอบจะได้การันตีแหวนทองมาฝั่งหนึ่งร้อยจะเร็วกว่าเยอะด้วยนะครับเยอะด้วยนะ ถ้าใครเป็นสายดวงซวยเนี่ยไม่ออกก่อนเลยเนี่ยฝั่งเนี้ยมันจะเข้าถึงการันตีได้เร็วกว่าตรงนี้มีผลเยอะนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งห้าวงแรกแหวนห้าวงแรกมีผลกับการเล่นเยอะมากๆอาจจะทำให้คุณเล่น arena หลักไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่เพราะว่าถ้าเกิดสมมติว่าคุณเน้นแปดสิบเนี่ยคุณจะมีตัวละครเยอะก็จริงแต่ว่าแหวนเนี่ยอาจจะน้อยกว่าฝั่งด้านขวากลับกันฝั่งด้านขวาจะมีแหวนเยอะกว่าฝั่งด้านซ้ายถ้าถ้าไม่นับเรื่องดวงดีนะแต่ว่าฝั่งด้านขวาเนี่ยจะมีตัวละครที่ดาวต่ำกว่าฝั่งด้านซ้ายทำให้ไปลงพวก arena หลายทีมหรือว่า guild war ได้ลำบากกว่ามันจะมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันนะอีกอันนึงก็คือเรื่องของการผสมตัวละครครับฝั่งทางซ้ายเนี่ยแน่นอนว่าลงฟาร์มน้อยกว่าเด็กเวลสามสิบก็จะน้อยกว่าครับฝั่งขวาเด็กเวลสามสิบเยอะกว่าเด็กเวลสามสิบเยอะเอาไปตีบวกเอาไปผสมต่อได้บ่อยกว่าระหว่างทางผสมมีโอกาสออกตัวทองเหมือนกันฝั่งนี้ก็มีโอกาสได้ตัวทองสมมติว่าได้ประมาณสักตัวหนึ่งแล้วกันมันก็จะเทียบเท่ากับการไปเปิด ซี ศูนย์ ของฝั่งซ้าย ข้อดีของฝั่งซ้ายคือถ้าเกิดเราเปิด สองร้อย roll เนี่ยมันการันตีหน้าตู้ได้ แล้วมันได้ลุ้นหน้าตู้ แต่ฝั่งขวาเนี่ยจะเป็นการสุ่มตัวละครที่เราจะได้เพิ่มขึ้นมาระหว่างทางจากการผสมนั่นเอง และที่สำคัญคืออ่ะอันนี้อันนี้ที่สำคัญคือมันจะการันตีอดีต Seven Knights เร็วกว่าครับ อันนี้ก็มีผลเยอะนะ ได้แหวนทองเร็วกว่า ได้อดีต Seven Knights เร็วกว่า แต่ว่าโดยส่วนตัวเนี่ยอดีต Seven Knights เนี่ยผมอะจากการเล่นผ่านมาแล้วสามเดือนนะ ผมเข้าใจว่า feeling ตัวแรกๆอะทุกคนจะอยากได้มากเว้ย แต่ผมก็อาจจะบอกนิดนึงแล้วกันว่ามันมีผลกับทีมเนี่ยไม่เยอะมากนักณปัจจุบัน meta ปัจจุบันเนี่ยโอ Seven Knights มีผลไม่เยอะมากนักในการเล่นทีมหลักนะ แต่ว่าการเล่นหลายทีมเนี่ยจะมีผลเยอะมากครับ ยิ่งมีตัวเยอะยิ่งดี อันนี้ก็คือข้อดีของฝั่งนี้ แล้วก็ทองนะครับที่ใช้ในการบริหารการตีบวกต่างๆ ทุกอย่างในโลกใบนี้เนี่ยตีบวกตัวละครบวกอุปกรณ์บวกสัตว์เลี้ยงไม่ใช้หมดเลย ฝั่งทางขวาฟาร์มหนึ่งร้อยจะได้ทองเยอะกว่าครับ ความคล่องตัวในการตีบงตีบวกจะดีกว่านั่นเอง อันนี้คือข้อแตกต่างที่ชัดๆนะที่ผมยกมานะครับ มาสรุปให้อีกรอบหนึ่งเหมาะกับใคร สายฟรีหรือรายเดือน เน้นเล่นชิลๆบริหารสบายๆ มีตัวละครเยอะๆ costume สวยๆ สามารถแบบหยิบซื้อได้แบบไม่เดือดร้อนไม่อึดอัดอะไรมากมาย สายชิลครับ แนะนำที่ แปดสิบ ครับผม โปรโมชั่นนี้ <laughs> ส่วนอีกสายหนึ่งเป็นสายฟรีกับรายเดือนเหมือนกันครับ แต่ว่าอยู่กิลที่ค่อนข้างแข่งขันนิดนึง top ร้อยอะไรอย่างเงี้ยอ่ะก็ว่าไปต้องการตัวละคร ซี สอง ถึง ซี หก เยอะมากครับในการเล่นกิลนะ ทั้ง Guild War แล้วก็ Arena เบ็ดเสร็จด้วยเนี่ย จะใช้ตัวละครเยอะมากครับ C ของตัวละครจะมีผลเยอะมากในสองคอนเทนต์นี้ ตรงนี้ก็จะเชียร์ว่าฟาร์ม แปดสิบ พอ จะได้เอาเพชรเนี่ยมาเปิดตัวละครเยอะๆ แล้วก็ไม่ต้องเติมเสริมเนี่ยเยอะเท่าไหร่นักอ่าผมเองเนี่ยก็ฟาร์มตรงนี้นะ เพราะว่าผมเนี่ยดัน ซี หก เยอะมากครับ ผมเลยต้องการเพชรจากตรงนี้มาช่วย ไม่สามารถควักเงินไปมากกว่านี้ได้แล้วอะอะไรประมาณนี้ครับ ส่วนฝั่งขวาครับ เป็นสายรายเดือนเหมือนกัน อาจจะเติมเทียบเท่ากับฝั่งซ้ายเลยนะ แต่ว่าสไตล์ play ของเราเนี่ยไม่ได้ต้องการเล่นคอนเทนต์แข่งขันขนาดนั้น Guild War เนี่ยก็เล่นชิลๆ อยู่กิลแบบสบายๆ ปราสาทกิลก็ไม่ได้เน้นมาก Arena เบ็ดเสร็จก็เฉยๆอะห้าทีมมันไม่ได้สนุกอะไรอย่างนั้นสมมตินะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ฟาร์มแน่นๆเลย เน้นฟาร์มหนักๆเลย ขอทีมหลักของฉันเนี่ยฟูๆเลย แหวนห้าวงจัดไปอดีต Seven Knights ตัวที่ชอบอะไรอย่างเงี้ย แนะนำทางนี้ฟาร์มเต็มที่ได้เลยครับ หนึ่งร้อย แต่อาจจะแบ่งเพชรไปเปิด costume ลำบากหน่อยนะ เพราะว่าเพราะว่าเพชรมันจะน้อยลงครับ คนที่อยู่ฝั่งซ้ายครับ แต่บางช่วงบางตอนอาจจะอยากได้แหวนทอง หรือว่าเด็กมันเหลือพี่เพชรผมแม่งบังเอิญว่ามันเหลือเยอะช่วงนั้นอะไรเงี้ยก็เลี้ยวมาฟาร์มหนึ่งร้อยได้ครับ ไม่ได้หมายความว่าคนฟาร์มแปดสิบห้ามฟาร์มร้อยหรือคนฟาร์มร้อยห้ามฟาร์มแปดสิบไม่ใช่จริงๆแล้วมันสามารถสลับไปสลับมาได้ตลอดเวลาอยู่แล้วนะ เพราะฉะนั้นก็ลองเลือกที่เหมาะสมกับตัวเองครับ ส่วนสายเติมเยอะเปิด ซี หก ซี สิบสอง ก็คือฟาร์มร้อย ร้อยยี่ไปเลยนะฮะ อันนี้ไม่ต้องคุยเนาะ ผมแนะนำอย่างนี้แล้วกันสรุปแบบสองบรรทัดจบเลยก็คือ แนะนำว่าให้ยืนพื้นด้วยกล่อง แปดสิบ รูบี้ครับ แล้วช่วงไหนหน้าตู้ไม่เก่งใช้ในงานเฉพาะทางเฉพาะทีมไม่เหมาะกับเราก็แบ่งไปฟาร์มหนึ่งร้อยได้ครับ หรือถ้าเกิดมันมี costume มาก็ไปซื้อ costume ก็ได้ อันนี้แล้วแต่ผมจะเล่นเป็นประมาณนี้ก็คือฟาร์ม แปดสิบ เป็นหลัก อาจจะมีไปฟาร์มร้อยบ้างในบางช่วงบางตอนนะครับ อันนี้คือเรื่องของการฟาร์มทั้งหมดทั้งมวลที่ผมพอจะนึกออกนะฮะ ก็น่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะ เอาไว้เจอกันตอนเปิดเซิร์ฟเวอร์ global ครับ คลิปนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีจ้า